สวัสดีค่ะ พบกับครัวนิชานันท์นะคะ วันนี้ วันนี้เราจะมาทำฟักนะคะ ฟักแช่อิ่มต่อนะคะ ตอนนี้เป็นตอนที่สามนะคะ เมื่อเราแช่ฟักไว้หนึ่งคืนแล้วนะคะ ฟักที่หนึ่งคืนเนี่ยอยู่ในกระทะนี้นะคะ เราก็จะเอามา เราก็จะเอาฟักเนี่ยค่ะลงมาต้มกับน้ำเชื่อมนะคะ ต้มไปประมาณสัก เจ็ดถึงสิบ นาทีนะคะ อันนี้ฟักหนึ่งคืนนะคะ เราก็เอาน้ำเชื่อมมาอุ่นอุ่นค่ะ ก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะคะ น้ำเชื่อมเนี่ยจะใสนะคะ เห็นไหม พอน้ำฟักเนี่ยเขาคายตัวออกมานะคะ เดี๋ยวปล่อยให้เขาเดือดไปนะ ให้ได้เวลานะคะ ตอนนี้มาดูในนี้ค่ะ มาดูในชามนี้นะคะ อันนี้เป็นฟักที่แช่มาแล้วสองคืนนะคะ เดี๋ยวเลื่อนมาทางนี้จะได้ดูชัดๆนะคะ ค่ะ อันนี้ฟักสองคืนนะคะ ตอนนี้ฟักที่แช่ไปแล้วสองคืนเนี่ย ก็จะมีลักษณะว่าสีจะเข้มขึ้นค่ะ นะคะ เข้มขึ้นนะคะ และน้ำตาลนี้ก็จะเหนียวขึ้นนะคะ เพราะว่าฟักเมื่อแช่ไปหนึ่งคืนแล้วนะคะ ก็เอาลงมาทำกรรมวิธีอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาฟักขึ้นนะคะ เดี๋ยวให้เดือดอีกแป๊บหนึ่ง พอคืนที่สองเนี่ยค่ะ คืนที่สองเราก็มาทำแบบนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็น้ำเชื่อมมาอุ่นค่ะ แต่เราไม่เอาฟักเนี่ยลงไปต้มด้วยนะคะ เราอุ่นแต่น้ำเชื่อมนะคะ คืนที่สอง แล้วคืนที่สามก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะ เราก็จะเอาฟักขึ้นนะคะ เอาฟักขึ้นค่ะ นะคะ เอาขึ้นมาพักเอาไว้ค่ะ ให้เย็นนะคะ หรี่ไฟหน่อยก็ได้ค่ะ เป็นไฟกลางนะคะ เราช้อนฟักขึ้นให้หมดนะคะ ที่ต้องเอาลงไปต้มกับน้ำเชื่อมเนี่ย ก็เพื่อจะให้ฟักเขาเนี่ยค่ะ อิ่มตัวมากยิ่งขึ้น แล้วก็นิ่มค่ะ นะคะ นิ่มแต่กรอบ กรอบนอกนิ่มในนะคะ จากนั้นนะคะ เราช้อน ช้อนฟักขึ้นให้หมดแล้วนะคะ พอหมดแล้วเราก็ใส่น้ำตาลเพิ่มไปค่ะ อีกสองร้อยกรัมนะคะ ใส่ลงไปค่ะ แล้วคนให้น้ำตาลละลายนะคะ คนให้น้ำตาลละลาย แล้วเดี๋ยวเราจะกลับมาดูนะคะ ตอนนี้มาดูว่า พอฟักแช่ไปแล้วสองคืนนะคะ สองคืนก็มีลักษณะแบบนี้นะคะ ที่บอกสีเข้มขึ้นคือน้ำตาลเนี่ยจะข้นขึ้นนะคะ เนื่องจากเราเติมน้ำตาลใส่ไปนะคะ เพื่อให้ฟักของเราอิ่มตัวมากยิ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้เราก็ทำแบบนี้สองครั้งนะคะ จากนั้นตอนนี้ก็มาดูฟักว่าฟักสามคืนแล้วเป็นอย่างไรนะคะ ตอนนี้ฟักคืนที่สามก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะ เมื่อเราสงจากน้ำเชื่อมแล้วก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะคะ ฟักสีก็จะเข้มขึ้นอีกค่ะ นะคะ อันนี้ก็รับประทานได้ค่ะ ท่านละหนึ่งชิ้นก็ได้ หนึ่งหรือสองชิ้นนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรากลับมาดูใหม่ ตอนนี้มาดูน้ำเชื่อมก่อนค่ะ เมื่อน้ำเชื่อมเดือดแล้วนะคะ เราดับไฟค่ะ ดับไฟนะคะ เอาอุปกรณ์เก็บก่อนนะคะ เราก็เอาน้ำเชื่อมนี้นะคะ มากรองค่ะ เพื่อเอาสิ่งที่เราไม่ต้องการออก ตอนนี้น้ำเชื่อมจะข้นขึ้นนะคะ พอเราเติมน้ำตาลลงไปนะคะ เราทำอย่างนี้ทุกครั้งที่อุ่นน้ำแฟงนะคะ หรืออุ่นฟักค่ะ เราก็เอาผ้าขาวบางออกนะคะ ค่ะ ในนี้ก็จะเป็นน้ำเชื่อมที่เราจะใส่แช่เป็นคืนที่สองและสามนะคะ ทุกครั้งแต่ละคืนนี้ต้องอุ่นทุกคืนนะคะ ต้องอุ่นทุกวันค่ะ นะคะ หนึ่งคืนผ่านไปก็อุ่นหนึ่งครั้ง หนึ่งคืนต่อไปก็อุ่นหนึ่งครั้งนะคะ ตอนนี้เราต้องทิ้งอันนี้วางอันนี้ไว้พักอันนี้ไว้ให้เย็นนะคะ ทั้งฟักทั้งน้ำเชื่อมนะคะ ให้เย็น เมื่อไหร่เย็นแล้วเราถึงจะเติมน้ำเชื่อมต่อไปนะคะ ลงไปในฟักชามนี้นะคะ นะ ถ้าร้อนแล้วเดี๋ยวฟักจะเหี่ยวนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องให้น้ำเชื่อมเย็นนะคะ ตอนนี้เมื่อกี้เราพูดถึงฟักนะคะ ฟักคืนที่สองกับคืนที่สาม คืนที่สองเนื้อก็จะเข้มขึ้นนะคะ แล้วมาดูคืนที่สามเนื้อก็จะเข้มขึ้นไปอีกค่ะ อร่อยมากคน อ่า คืนที่สามนี้นะคะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ ฟักของเรานะคะ ถามว่าฟักเอาไปทำอะไรได้บ้าง ฟักก็ทำได้หลายอย่างนะคะ เช่น กินแบบนี้นะคะ สอง เอาไปทำไส้ขนมเทียนค่ะ ไส้หวานมะพร้าวนะคะ ใส่ฟักลงไปด้วยนะคะ กินแล้วก็จะกรอบค่ะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ แล้วก็เอาไปทำขนมเปี๊ยะ แล้วก็เอาไปทำขนมโกอ่อน หรือเอาไปทำขนม เอ่อ อะไรก็ได้ที่เราอยากจะทำที่มันจะมีใส่ไปในฟักนะคะ หรือใส่ไปในถั่ว ในถั่วกวนก็ได้ค่ะ นะคะ ขึ้นอยู่กับ สูตรที่เราจะทำนะคะ แต่ที่นิยมทำก็คือว่าเอาไปใส่ในไส้ขนมเทียนนะคะ ไส้ขนมเทียนต้องเป็นไส้ขนมเทียนมะพร้าวนะคะ แล้วก็ไปใส่ขนมเปี๊ยะเนี่ยค่ะนะคะ ก็จะอร่อยค่ะนะคะ ฟักแช่อิ่มของเราวันนี้ก็สำเร็จลงเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตามให้เราด้วยค่ะ สวัสดีนะคะ อย่าลืมติดตามนะคะ ฟักแช่อิ่มของเรานะคะ ติดตามฟักแช่อิ่มนะคะ